โกเมนแจ้ง แคล้วผ่านภัยใจสุขขา แดงก่ำโกเมนเอก รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง พลอยแห่งนักรบและชัยชนะ วันนี้เรามาคุยถึงของชอบนะคะ คือพลอยโกเมนค่ะ บางคนอาจสับสนโกเมนกับอ่ารูบี้หรือทับทิมนะคะ โกเมนเป็นตระกูลพลอยซิลิเกต ส่วนรูบี้เนี่ยเป็นตระกูลคอรันดัม ในทุกๆปรัชญาทั่วโลกโกเมนจะเป็นพลอยแห่งชัยชนะ ในสงครามครูเสดนะคะ ทั้งโลกมุสลิมและคริสเตียนต่างใช้โกเมน รวมทั้งมีชื่อเสียงเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่าง ในบันทึกของศาสนาคริสต์เนี่ยบอกว่าโกเมนเป็นพลอยนำแสงที่แขวนอยู่บนเรือโนอาห์ด้วย ในศรีลังกาได้นำโกเมนมาไว้บนอุณาโลมของพระพุทธรูปนะคะ หมายถึงแสงสว่างอันส่องศาสนาพุทธไปไกลโพ้น เนื่องจากผลึกของโกเมนจะมีลักษณะคล้ายๆกับทับทิมนะคะ จึงมีชื่อเรียกในภาษาอังกฤษว่าปอมกาเน็ต สีที่นิยมมักจะเป็นสีแดง แต่ว่าจริงๆแล้วโกเมนก็จะมีหลายสีด้วยกัน ปัจจุบันนี้โกเมนที่ดีเนี่ยพบที่แคว้นแคชเมียร์ในประเทศอินเดียนะคะ โดยส่วนตัวเนี่ยนะคะ เป็นคนดาวอังคารนะคะ ก็จึงมักจะชอบใช้โกเมน แล้วก็สะสมโกเมนไว้เป็นจำนวนมากเลยอย่างที่เห็นในคลิปนะคะ ผลึกโกเมนโบราณใหญ่ๆแบบนี้ปัจจุบันหาชมได้ยากเลยนะคะ